ต้อนรับเข้าสู่ Lijia ทำอะไรกันน่ะ <laughs> วันนี้จะมาทำข้าวต้มทะเล นะหือมวย จริงๆแล้วนี่ก็เป็นสุกแต้จิ๋วสุกโผเล้งพาเพื่อนๆไปเที่ยวในโผเล้งเนี่ยใครๆก็ชอบไปกินข้าวต้มปลาข้าวต้มทะเลของหนำยำเราจะเตรียมน้ำซุปก่อนนะ จะได้ทำข้าวต้มน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ของปลาลงไปอันนี้คือปลาเก๋านะปลาเก๋าปลาหมึกเพราะเราต้องการทำข้าวต้มให้มันเป็นเม็ดๆไม่ให้มันเละ หลังจากนั้นเราก็เอากุ้งเพราะของเราต้องใส่กุ้งจริงๆเราใส่รวมกันทีเดียวก็ได้กุ้งทั้งกุ้งทั้งปลา ใส่ขิงอ่อนลงไปด้วยเพื่อให้มัน ดับ กลิ่นคาวทีนี้ปลาเก๋าไม่มีกลิ่นคาวแต่โดยหลักต้องใส่ขิงต้องใส่ต้องใช้ขิงอ่อน ห้ามใช้ขิงแก่ แล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไป ข้าวสวยเราหุงแบบแห้งๆให้มันเป็นเม็ดๆเพื่อทำให้มันเป็นน้ำใสฮะนี่ข้าวต้มจะเป็นน้ำใสถ้าจะเป็นน้ำข้นมาเราต้องหุงข้าวต้ม นี่เห็นไหมข้าวเป็นเม็ดๆเติมด้วยพริกไทย ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่ซีอิ๊ว ทำไมเราต้องใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วของเราจะไม่ออกเปรี้ยวจะเป็นกลมกล่อมซีอิ๊วที่มาจากถั่วเหลืองแท้มันจะกลมกล่อมใส่ลงไปปุ๊บสีสันจะสวยแล้วก็จะอร่อยด้วย มันจะกลมกล่อม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตักพวกนี้ออก นี่เห็นไหมเข้าเป็นเม็ดๆฮะ ฮะ สีจะออกสีทองเพราะว่าเรามีหยดซีอิ๊วจีนลงไปซีอิ๊วที่มาจากถั่วเหลืองแท้ ที่เราบริโภคเรากินกันมาหลายสิบปีที่ผ่านมาเราจะใช้ซีอิ๊วตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักชีกับต้นหอมสีสันสวยไหม แล้วก็หยดต้องใส่น้ำมันหน่อยนึงนะแต่เราไม่ใส่เยอะ โอเคเสร็จแล้วครับนี่ข้าวต้มปลาข้าวต้มทะเลข้าวต้มปลาเก๋า นะปลาเก๋าเนี่ยเนื้อปลาเก๋านะใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกโอเคเสร็จแล้วกินได้แล้วครับ ว้า อร่อยมาก ทั้งหวานทั้งกลมกล่อมนะ โอเคท่านภรรยามาชิมดูสิครับวันนี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่
โอ้อร่อยอร่อย
วันนี้วันเกิด
อืมกลมกล่อม
ทำให้ภรรยากินข้าวต้ม
กลมกล่อมอร่อยอร่อย
ทะเลข้าวต้มลุกเรียกลงอ่ะเราทำข้าวต้มทีนึงลูกก็กินอร่อย
ค่ะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มปลากันนะคะ จะใช้เต้าเจี้ยวกับซีอิ๊ว เสร็จแล้วเอาไว้จิ้มปลาค่ะ
อ้าวคิดทำอะไรกันอยู่อ่ะนะ โอเค
ต้อนรับเข้าสู่ Lijia ทำอะไรกันอ่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Lijia วันนี้จะมาทำข้าวต้มทะเล นะหือมวย